มาดูนะผมล้อ BC FORGED นะครับผมนี่เพิ่งมาถึงที่ Motion Garage เลย เป็นแบบ two piece ด้วยนะครับนี่มาดูคันนี้กันว่าล้ออันนี้จะหนักเท่าไหร่ นี่ 11 กิโลกับล้อ BC FORGED นะครับวันนี้ลูกค้าสั่งไว้ตอนช่วงปีใหม่ มีลูกค้าหลายท่านที่สั่งไว้ก็ของก็เริ่มทยอยมานะผม อันนี้เป็นลูกค้าสั่งตอนโปรโมชั่นช่วงแบบต้อนรับ 2025 นะครับผมที่ราคา BC FORGED ล้อราคาพิเศษนะผมนี่มาเรียบร้อยแล้ว ดู finishing ของงาน ดูแม้แต่กระทั่งจุ๊บลมยังเป็น BC FORGED โคตรสวยนะครับผมนี่
กูแก่ถึงขั้นมีหลานมาทำรถแล้ว นี่ครับ BC FORGED นะครับ เป็นชุดโปรโมชั่นที่ได้มาสวยมากแน่ๆนะครับ ใส่กับ M340 คันนี้ สเปคนี้เป็นสเปคที่ใส่กับยางเดิมได้เลยนะครับผม Motion Garage ก็รับสั่งนะ BC FORGED นะครับผม ราคาดีแน่ๆ สวย ดุ งานดี BC FORGED รายละเอียดเยี่ยม มันดุกว่าเดิมไหมมันดุกว่าเดิมไหม
ดุขึ้นครับ
เนอะ
เต็มขึ้น
ดูเต็มขึ้นใช่ป่ะ ดูแบบดูสปอร์ตขึ้นนะ ก็มาดูครับ ขอบคุณมากครับน้องเซนนี่ครับ มาดูครับ นี่ BC FORGED หน้า 8 ครึ่ง หลัง 9 ครึ่งใช่ไหมใส่ยางเดิมได้ ของแบบนี้ครับ Motion Garage ก็มีเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวนี้มีครบหมดแล้ว แล้วก็ไม่ต้องพูดถึงครับ คุณภาพดีอยู่แล้ว แล้วก็งานละเอียดละออใช้ได้